สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูกับปิดตาพิมพ์รัศมีหลวงปู่โต๊ะออกวัด ศาลาคืนปี สองห้าสองหนึ่ง รุ่นเดียวกับปิดตาจา รุ่นเดียวกับพระปิดตาจัมโบ้วัดศาลาคืนนะ ครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู นี่ แบบนี้ผมรับซื้อนะพี่นะ ถ้าพี่มีก็มาส่งขายผม ผมก็ ซื้อนะครับ ถ้าราคามันไม่แพง ทำไมถึง ถามถึงรับซื้อก็ชอบ ซื้อมาเก็บเก็บ ไว้ศึกษา ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ต้องเก็บ อันนี้เป็น ปั๊มสองยันจม อันนี้ ปั๊มยันเดียว นี่ นี่ฮะ อันนี้ไม่ได้ปั๊ม เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ทำมือ นี่ ถ้ามีคราบต่างอิ้วองค์นี้ถือว่าสวยเลยล่ะ ถือว่าสวย องค์นี้ถือว่าสวย สำหรับผมถือว่าสวยนะ อ่า งานเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าน่าจะ บล็อกหน้า ตัวปั๊มเหมือนกัน มีสี่องค์นะ นี่ ตัวหน้า ใช้บล็อกปั๊ม ตัวหน้าปั๊มปุ๊บ แล้วก็มาปั๊ม ตัวหลังนี่ คนละ คนละตัว คนละบล็อก อ่า ส่วนบล็อกตัวนี้ นี่ ตัวยันจมตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึง อยู่ไหมเนาะ อ่า ยันจมตัวนี้ก็จะเป็นยันของ รุ่นนี้ ก็จะเป็นยันจมเหมือนกัน นี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็ก เนี่ยฮะ เป็นยันเหมือนกันเห็นไหม ยันก็ลักษณะเท่านี้ ประมาณเท่านี้ฮะ นี่ พอเห็นไหมเอ่ย อืม เออ นี่ อ้าว ชัดเจนเลยเห็นไหม อืม ดูยัน นี่ฮะ ยันจะเป็นแบบนี้ เป็นยันตีอยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหม มันจะเขียนที่ระลึก เขียนที่ระลึกแล้วก็วัดสารคืน ที่ระลึกแล้วก็เขียนวัดสารคืนเหมือนกันฮะ ที่ระลึกแล้วก็วัดสารคืน องค์นี้ก็เหมือนกัน องค์นี้ก็เหมือนกัน เขียนที่ระลึกแล้วก็วัดสารคืน นี่ก็เหมือนกัน นี่ นี่ฮะ ที่ระลึก วัดสารคืน ผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวก็แพง ผมก็เลยต้องเก็บไว้ <laughs> นี่ถ้ามีก็มาแบ่งปันได้ แบ่งขายแล้วก็แบ่งซื้อด้วยครับ แต่มันก็ไม่ใช่หาคนที่ซื้อง่ายๆนะ แล้วก็ไม่ใช่หาขายง่ายๆเหมือนกัน ทั้งขายยากทั้งซื้อยากนะ เพราะว่าต้องหาคนชอบอย่างเดียวเลย รุ่นวัดสารคืนเนี่ย แต่เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่มาแน่ ผมคิดว่าน่าจะมาละ มาละ เมื่อก่อนผมไม่คิดว่าจะมีนะ ศรัทธาก็มาเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเรื่อยๆฮะ จัมโบ้ก็เก็บไปเยอะเหมือนกัน นี่ อันที่แปลกๆ ลิมิเต็ด ผมก็หาศึกษานี่เนื้อน่าจะเนื้อเดียวกันกับวัดหัวกระบือนี่ดู เห็นไหม เนื้อเดียวกัน มวลสารเดียวกัน นะฮะ ก็ฝึกดูได้ ถ้าพี่ๆเห็นแล้วก็มีความรู้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบ้างนะ ไม่ไลค์ไม่แชร์ก็ไม่ว่ากัน ครับก็ฝากเอาไว้ ไว้ดู เพราะว่าเดี๋ยวของเก๊มันมาแล้วก็จะไม่มีของแท้ไว้ดู ผมก็ซื้อแล้วก็ทำเอาไว้ให้ดูประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ